นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อภิรติยา สติ อิทัง สุขัง ปฏิกังขันติ ขอถวายความเคารพ ท่านพระครูสุวรรณเมธาภรณ์ ผู้เป็นประธานสงฆ์ พระเถรานุเถระ พระคุณเจ้าทุกรูปด้วยความเคารพ ขอความสุขความเจริญ จงบังเกิดมีแก่ญาติโยมพุทธบริษัททุกท่านทุกคน ณ โอกาสนี้ อาตมาภาพจะได้รับประทานแสดงพระธรรมเทศนา ในปุญญกถา พรรณนาศาสนธรรมคำสั่งสอนของสมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญา ส่งเสริมศรัทธา คือความเชื่อ วิริยะคือความภาคเพียรแก่พุทธบริษัททั้งหลาย ในเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ เพื่อที่จะให้ท่านทั้งหลาย ได้นำไปเป็นข้อคิดประกอบกิจ นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ก่อให้เกิดประโยชน์แก่ตนเอง แก่ครอบครัว แก่สังคม แก่ประเทศชาติ แก่พระศาสนาสืบต่อไป ตามเวลาอันจะพึงมี ท่านทั้งหลาย เป็นที่ทราบกันดีว่า ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาล ตั้งแต่วันที่ 13 14 และวันนี้ก็เป็นวันที่ 15 พวกเราในฐานะที่เป็นคนไทย พวกเราในฐานะที่เป็นชาวพุทธ ก็ต้องรู้จักดีว่าวันนี้เมื่อก่อนเมื่อหลายปีก่อนโน้น เป็นวันขึ้นปีใหม่ของพวกเรา คือวันที่ 13 14 ทุกวันนี้วันที่ 13 ทางคณะรัฐบาลเขากำหนดให้เป็นวันกตัญญูวันผู้สูงอายุ ต่อมาเมื่อวานนี้วันที่ 14 ก็กำหนดให้เป็นวันครอบครัว วันนี้เป็นวันที่ 15 เป็นวันเถลิงศกขึ้นปีใหม่ไทย แต่อย่างเต็มที่ ในวันสงกรานต์จึงเป็นวันสำคัญของพี่น้องชาวไทยอย่างยิ่ง โดยเฉพาะญาติโยมที่มีลูกมีหลานอยู่ต่างจังหวัด ลูกหลานจากต่างจังหวัดก็จะได้ไปเยี่ยมพ่อ ไปกราบพ่อ ไปกราบแม่ ไปไหว้พ่อ ไปไหว้แม่ ไปขอพรจากพ่อ ไปขอพรจากแม่ เรียกว่าไปรดน้ำดำหัว รดน้ำดำหัวเป็นสำนวนไทย รดที่มือ แสดงออกบ่งบอกว่าเราเป็นผู้มีความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อต่อแม่ รดน้ำดำหัวระหว่างลูกศิษย์กับครูบาอาจารย์ แสดงว่าลูกศิษย์มีความกตัญญูนบน้อมต่อครูบาอาจารย์ นั่นคือเขาเรียกว่ารดน้ำดำหัว รดที่มือญาติโยม รดน้ำดำหัว ผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าพ่อแม่ก็จะอวยชัยให้พรแก่ลูกแก่หลาน ให้มีความสุขมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานในชีวิตที่เป็นอยู่ นั่นคือลักษณะความงดงามของคำว่า รดน้ำดำหัว นั่นคือประเพณีสงกรานต์ที่มีความสวยงามเป็นวัฒนธรรมอันยิ่งใหญ่ของพี่น้องชาวไทย ที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาเป็นเวลาช้านานหลายชั่วอายุคน สงกรานต์แสดงออกบ่งบอกถึงความกตัญญูหนึ่ง สองแสดงออกบ่งบอกว่าเรามีวัฒนธรรมอันดีงาม สามสงกรานต์เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวไทย สี่สงกรานต์แสดงออกบ่งบอกว่าให้พวกเราทั้งหลายมีความสมัครสมานสามัคคีซึ่งกันและกัน กตัญญูรู้คุณท่านสำคัญนัก นี้เป็นหลักคนดีมีครบถ้วน ตอบแทนท่านให้งามตามสมควร คนดีล้วนยึดมั่นกตัญญู บ้านเคยอยู่ อู่เคยนอน หมอนเคยหนุน บุญคุณที่เคยพึ่ง โบราณบอกว่าอย่าลืม นั่นคือความสำคัญคือความงดงามของคำว่าสงกรานต์ แม้แต่ต่างชาติก็ยังมีความสนุกสนาน รื่นเริงกับคำว่าสงกรานต์ วันนี้จะใช้น้ำเป็นธรรมะ ธรรมะจากน้ำ น้ำที่เราเห็นนี่ญาติโยม มีหลายอย่างหลายประการ น้ำเย็น เปรียบเหมือนให้เราใจเย็นๆ เข้าวัดเย็นใจออกวัดไปใจเย็นๆ นั่นได้ประโยชน์จากน้ำ นอกจากน้ำเย็นแล้วยังมีน้ำใส เห็นไหม น้ำที่เรารดจะเป็นน้ำหอมบ้าง น้ำใสบ้าง น้ำเย็นบ้าง รดมือผู้หลักผู้ใหญ่ รดน้ำดำหัวสำนวนไทยนะ น้ำเย็นผ่านไปต่อมาน้ำใสใจจริง น้ำใสย้อนเข้ามาสู่หัวจิตหัวใจเราให้เป็นผู้มีน้ำใสใจจริง จริงใจกับพ่อจริงใจกับแม่ จริงใจกับภรรยา จริงใจกับสามี จริงใจกับลูกกับหลาน เขาเรียกว่าน้ำใสใจจริง นี่ เห็นไหม น้ำเย็นน้ำใสและก็น้ำนิ่ง ความนิ่งสงบทำให้เราเห็นตัวเอง ญาติโยมเคยนิ่งไหม เมื่อไรเราใจสบายมันนิ่งมีความสุข เราจะเห็นตัวเอง ญาติโยมเคยโกรธไหม เคย เวลาญาติโยมโกรธ ญาติโยมจะเห็นตัวเองไหม ไม่เห็น นั่นแหละคือความโกรธเข้ามาทับ จงเป็นผู้นิ่ง เมื่อเรานิ่งเราจะเห็นความผิดพลาดของตัวเอง น้ำที่มันใสเราสามารถที่จะมองเห็นตัวปลาได้ ปลาในน้ำที่มันใส มันจะแหวกว่ายธาราอย่างสวยงาม กุ้งหอยปูปลาเราก็มองเห็น จิตใจเราเหมือนกันญาติโยม ถ้าจิตใจเรานิ่งเราก็จะเห็นตัวของเราเอง นั่นเห็นไหม ธรรมะจากน้ำ น้ำเป็นตัวประสานความแข็งแกร่งระหว่างอิฐหินปูนทรายเหล็ก ทำเป็นตึกอาคารบ้านช่องห้องหอตึกใหญ่โตมโหฬาร ถ้าขาดน้ำทำได้ไหม ไม่ได้ น้ำเป็นตัวเชื่อมประสานระหว่างอิฐหินปูนทรายเชื่อมเข้าด้วยกันฉาบทาเข้าด้วยกันต้องใช้น้ำเป็นตัวประสานจึงจะเป็นบ่อเกิดแห่งตึกรามอาคารบ้านช่องให้เราได้อยู่ให้เราอาศัยนั่นคือน้ำ น้ำที่สำคัญที่สุดคือน้ำใจ เมื่อเรามีธรรมะจากน้ำแล้วก็อย่าลืมรดน้ำที่หัวใจเรา รดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ พ่อแม่ อวยพรให้เราโชคดี และเราก็อย่าลืมน้ำใสใจจริงนี่เอาน้ำรดในหัวใจเรา ให้จิตใจเราเป็นผู้มีสติ ให้จิตใจเราเป็นผู้มีสัมปชัญญะให้จิตใจเราเป็นผู้มีความกตัญญูกตเวที สมดังพระบาลีที่อาตมภาพได้อัญเชิญมา ยกขึ้นเป็นอุเทศบทในเบื้องต้นนั้นว่าอภิรติยาสติอิทัง สุขังปฏิกังขังแปลความว่า ความสุขที่แท้จริง อยู่ที่ความพอใจ ใช่ไหมญาติโยม วันนี้ญาติโยมมีความสุขไหม มีความสุขที่ได้ เข้ามาสู่วัดวาอารามมีความสุขที่ได้บังสุกุลอัฐิบรรพบุรุษปู่ย่าตายาย มีความสุขที่ได้ถวายทาน มีความสุขที่ได้สมาทานศีลมีความสุขที่ได้รดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ มีความสุขที่ได้ฟังธรรม สุขที่แท้จริงอยู่ที่ความพอใจพระพุทธเจ้าว่านะ เพราะฉะนั้นธรรมะวันสงกรานต์นี้จึงฝากญาติโยมทั้งหลายในธรรมะสั้นๆง่ายๆคือ อยากเป็นผู้มีอายุยืนต้องทำอย่างไรบ้าง หนึ่ง พวกเรามีวาสนาเป็นบุญ วาสนานี่คือกรรมเก่านะญาติโยมนะใครชื่อวาสนา วาสนานี่เป็นกรรมเก่าถ้าวาสนาดีก็แสดงว่ากรรมดีมามาก ให้ทานมามากรักษาศีลมามาก ไม่เบียดเบียนสัตว์มามากมีสติปัญญาดีก็ฟังเทศน์ฟังธรรมมามาก อันนี้เขาเรียกว่ากรรมดี กรรมดีก็คือวาสนาดี ถ้าพวกเราวาสนาไม่ดีมีโอกาสมานั่งฟังเทศน์อาตมาไหม ไม่มี ดังนั้นแล้วพวกเราทั้งหลายนั่งอยู่ณสถานที่ตรงนี้ เป็นผู้มี กรรมดี <laughs> เป็นผู้มีกรรมดี กรรมดีก็คือวาสนาดี เห็นไหม ต่อมาพวกเรามีบุญเป็นยา มีบุญเป็นยา นอกจากมีวาสนาเป็นกรรมดีแล้ว ยังมีบุญเป็นยา อะไรคือบุญเป็นยาญาติโยม ให้ทานก่อนกิน รักษาศีลก่อนไป ทำใจก่อนนอน เคยได้ยินไหม พระเถระรูปหนึ่ง ซึ่งท่านมรณภาพแล้วล่ะ ท่านกล่าวไว้น่าคิดมากว่า ลูกหลานเอ๋ย จงให้ทานก่อนกินนะ จงรักษาศีลก่อนเดินทางนะ จงภาวนาก่อนนอนนะ ทำใจก่อนนอนนะ รักษาศีลก่อนกินก็คือใส่บาตรพระ ให้ทานพระเจ้าพระสงฆ์ แล้วเราค่อยกิน พระฉันเสร็จเราค่อยกิน นั่นคือโบราณท่านบอก รักษาศีลก่อนเดินทาง ถ้ามีศีลห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เดินทางสะดวกปลอดภัย เห็นไหม ศีลข้อที่ 1 ป้องกันอะไรญาติโยม ป้องกันทรัพย์ ป้องกันชีวิตตนเอง และชีวิตผู้อื่น ศีลข้อที่ 2 ป้องกันทรัพย์สิน ศีลข้อที่ 3 ป้องกันครอบครัวไม่ให้แตกสลาย ศีลข้อที่ 4 ป้องกันสังคมให้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ศีลข้อที่ 5 ป้องกันโรคภัยไข้เจ็บ นั่นแหละเขาเรียกว่าให้ทานก่อนกิน รักษาศีลก่อนเดินทาง แล้วก็อะไร ทำใจก่อนนอน คือทำใจนึกถึงบุญกุศลที่ตัวเองทำมา วันนี้ วานนี้ก็ทำ วันนี้ก็ทำ แล้วก็ตอนเย็นก็นึกถึงบุญที่เจ้าของทำ นั่นแหละเขาเรียกว่าทำใจก่อนนอน ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นธรรมะสั้นๆ ในเทศกาลสงกรานต์นี้